รู้ถึงท่อทาน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีหน้าที่เป็นสื่อนำเป็นเส้นทาง เป็นท่อทานให้กระแส BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน มาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทาง ไปยังแต่ละท่อทาน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยงกัน แต่ละจักรวาล เชื่อมโยงกันทั่วทุกจักรวาล ทั้งหมดทุก ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มี ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้าง เลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการทุกอนุเวลา เราสามารถที่จะ ทำให้ ท่อทาน ธรรมนี้ มีปกติ ไปได้อย่างต่อเนื่อง แบบที่เราได้ ค้น ได้ ปฏิบัติกัน เช่นร่างกายของ มนุษย์ ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณผู้สดจันทสโร เราก็ได้ ค้น มาถึง ตอนนี้ เพื่อจะให้ท่อทาน BARAMI นี้ เป็นปกติ เราก็ จะต้องรักษา ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ให้คง สภาพปกติไปเรื่อยๆ เช่น ระบบของการ ทำงานระบบทางเดินอาหาร ถ้าเราต้องการ ให้อยู่ได้นานๆเราก็ไม่ต้องใช้บ่อย เราอาจจะใช้วันเว้นวันวันเว้นวัน เป็นปกติ และโดยรวมของ ร่างกาย เมื่อเรา ทำงาน ร่างกายจะ ปรับตัวให้สามารถทำงานได้ ในสภาวะที่พอดี ในการทำงานที่พอดี ตามการบังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ผลลัพธ์ ไม่ได้หมายถึง ร่างกายจะผอม หรือร่างกายจะผิดปกติ ร่างกายจะเป็นปกติเข้าไปเรื่อยๆเมื่อเรา ใช้ ระบบทางเดินอาหารน้อย ไปเรื่อยๆ เราดูตัวอย่างจาก ผู้ ที่เป็นพระผู้สำเร็จ ก็ไม่ได้มาใช้ ระบบ ทางเดินอาหารบ่อยๆร่างกายก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ผอม BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาเป็นปกติอยู่แล้ว บังคับให้ท่อทาน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิตเป็นยังอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ เหมาะสม ในการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ เป็นท่อ ทาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ถูกสร้างไว้ในแต่ละจักรวาล ที่เป็นกายมนุษย์ในจักรวาลมนุษย์ ร่างกาย เหมาะสม เมื่อ รักษา องค์ประกอบของร่างกายทุกส่วน ไม่ให้ เสื่อมสภาพ หรือทนุถนอม คำว่าทนุถนอม แปลว่า ใช้งาน และใช้อย่างระมัดระวัง ทนุถนอมไม่ได้หมายถึงจะไม่ใช้ซะเลย ด้วยเหตุนี้ ต้องหาความพอดี ใน ปกติ ที่ มี วิกฤต ที่เกิดจากการมาของธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณผู้สดจันทโรที่เป็นปกติอยู่แล้ว เพื่อให้ อยู่ได้อย่างสุขเจริญสำเร็จชีวิต ดังนั้น การทานอาหารปกติวันเว้นวันก็เป็นปกติ ในสภาวะที่ สามารถทำได้เป็น ปกติ สิ่งต่างๆจะถูกควบคุม โดยมี ศูนย์กลางที่ ท่อทาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ของเรา ที่ควบคุมมาจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ควบคุมมาที่ ร่างกายของเรา ควบคุมกว้างขวางออกไป ให้เป็นปกติ ที่ อยู่ท่ามกลางวิกฤต เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นปกติ เรื่องของ เส้นเลือดขอด หมายถึงสภาวะขององค์ประกอบร่างกาย สภาวะเซลล์ ที่รวมกันเป็นอวัยวะ ไม่เป็นปกติ เกิดจาก ธาตุที่เอามาประกอบเป็นเซลล์ เป็นอวัยวะ เป็นธาตุที่มี ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลประกอบขึ้นไว้ จึงทำให้ เซลล์ทำให้อวัยวะ ไม่ คงสภาพ อยู่ได้เป็นปกติ เสื่อมสลายได้เร็วเพราะ เป็น ธาตุที่มาจากธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นธรรมที่ทำให้เสื่อม เซลล์อวัยวะจึง ไม่รักษาสภาพอยู่ได้ จึงเห็นผลเป็นเส้นเลือดเปราะ เขาเรียกว่าเส้นเลือดขอด ถ้าเกิดที่ทางเดินอาหาร ในบางตำแหน่งก็เป็นริดสีดวงทวาร ถ้าเกิด ที่ริมฝีปากก็เป็นแผลในปาก ถ้าเกิดในส่วน อื่นๆของร่างกายก็มีเลือดออก ในระบบ ทางเดินอาหาร ส่วนอวัยวะอื่นๆก็เช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ เส้นเลือดในที่ต่างๆเส้นเลือดที่สมอง ก็เป็น มาจากเหตุเดียวกันนี้ทั้งหมด ที่เรียกว่าเส้นเลือดเปราะ เขาเลย ดูผลลัพธ์ของอาการเส้นเลือดเปราะว่าเป็นเส้นเลือดขอด เส้นเลือดเปราะไม่จำเป็นจะต้องเกิดเฉพาะ ตำแหน่งที่เรารู้เกิดได้ทุกที่ เกิดในสมองก็เป็น เส้นเลือดแตกในสมอง เกิดในตาก็เป็นเส้นเลือดแตกในตาเกิดในอวัยวะ เกิดในแต่ละที่ได้หมด แล้วแต่การบังคับ ของธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทโส ที่สามารถเข้ามาเป็นองค์ประกอบของร่างกาย ดังนั้น ก็จะต้อง ไม่ให้มีธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล มาเป็นองค์ประกอบของร่างกาย ต้องไม่มีธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ที่ไม่ใช่ธรรมของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มาเป็นองค์ประกอบของร่างกาย ซึ่งก็ให้ปฏิบัติให้ทำ แบบชาวศิวิไล แบบสังคมของชาวศิวิไล ที่มี ชีวิตเป็นยังอยู่ แบบชาวศิวิไล จะทำให้ เข้าสู่สภาวะปกติ เป็นท่อทานบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นปกติ ท่อทาน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ยังไม่เป็นชาวศิวิไล ร่างกาย นี้ ที่ยังไม่ได้ เป็นชาวศิวิไล ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ จะแสดงอาการผิดปกติสารพัดรูปแบบ มีธาตุ ที่ถูกประกอบ ขึ้นด้วย ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งทำให้เสื่อม ทำให้แตกสลาย ทำให้ตาย ทำให้ไม่ สามารถที่จะ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ เป็นท่อทานเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทาง ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียน อย่างเป็นปกติใน เส้นทางหยุดเป็นตัวสำเร็จ ท่อทานบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลนี้ จึง เป็นท่อทานที่รักษาวิกฤตของชีวิตไว้ในท่อทาน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่ ปล่อย วางไม่ทิ้งวิกฤตให้หมดไป รักษาวิกฤตรักษา ไม่สุขไม่สำเร็จ รักษาวิบัติ ให้เกิดขึ้นกับ ตัวเองให้เกิดขึ้นกับ ท่อทานบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรทั้งหมด ที่เชื่อมโยงมาถึง อย่างใกล้ชิด ส่วนใดที่เป็น ส่วนที่ เกิดจากธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งระดับ การทำงานทำอาชีพทำ หน้าที่ของธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งระดับละเอียดและหยาบ เมื่อ รับรู้ได้ ให้ เปลี่ยน ให้ ปล่อยวาง ไม่ให้มาเป็น องค์ประกอบ ของนิพพานบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน ไม่ให้มาเป็นองค์ประกอบ ของท่อทานบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้ มีวิกฤตชีวิต มีทุกข์ มีปัญหา มีอุปสรรคชีวิต ไม่เจริญรุ่งเรือง ขาดแคลน สมบัติ ทำลายตัวเองทำลาย ผู้อื่น ทั้งหมด ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ เราจึง ค้น การเป็นชาวศิวิไล ให้สมบูรณ์เข้าไปเรื่อยๆการสร้าง ชุมชนสร้างประเทศสร้างยุคชาวศิวิไล ให้สมบูรณ์ให้เป็นปกติเข้าไปเรื่อยๆท่ามกลางวิกฤต ที่เป็นปกติ ที่มาจาก ธรรมอื่นๆซึ่งทำให้เกิดวิกฤต ธรรมอื่นๆทำให้เกิดวิกฤตกับศูนย์กลาง บารมี สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็น ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเหตุ ให้เกิดวิกฤต เกิดขึ้นกับตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมอื่นๆที่เข้ามาสร้างวิกฤต ให้กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา มาถึงตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทาง ของวิกฤต ที่มุ่งเข้ามาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละตำแหน่งที่เป็นเส้นทาง ของวิกฤตนี้ เป็นตำแหน่งที่ ตรวจสอบรับรู้ได้ถึงวิกฤต ที่อยู่ในระดับต่างๆที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะมี กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรเข้าถึงตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นทั้งหมด เพื่อดึงดูดบอกเกิด เปลี่ยนธรรม ที่เข้ามาสร้างวิกฤต ให้เกิด ขึ้น เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเส้นทาง ของวิกฤตที่เกิดขึ้นที่เป็นเส้นทางกทมขอ เป็นเส้นทางที่ เป็นโอกาส ให้ นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ได้สมบัติ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้ปัจจัยสี่อาหารเครื่องห่มยารักษาโรค เพิ่มขึ้นตลอด ได้เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกท่อฐานบุญจึงต้อง รับรู้การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สด จันทโส ที่มาจาก ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ที่บังคับให้ทุกท่อทาน ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ บังคับให้นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งหยุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นตำแหน่งหยุด วิกฤตทั้งหมด เป็นตำแหน่งโอกาสสุขเจริญสำเร็จชีวิต เป็นอย่างอยู่ตลอดที่สุด แห่งธรรมของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป